ออกมาส่งสัญญาณแรงเลยนะครับสำหรับพวกขี้อิจฉาที่ขวางร่างกฎหมายกาสิโนช่วงนี้เดี๋ยวชมคลิปคุณทักษิณครับ
เป็นการพัฒนาประเทศธรรมดาไม่มีอะไรซ่อนเร้นเลยแต่นี้ อย่างว่าคือเรา ก็ ขี้อิจฉาริษยากันก็มองตรงนั้นเป็นนี่คนนั้นอย่างนี้มันก็เลยมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่คนที่ เห็นด้วยเนี่ย เยอะแต่เงียบ คนไม่เห็นด้วยที่ออกมาก็บางทีถูกชี้นำในทางที่ผิดเช่นว่าไปเปรียบเทียบกับบ่อนข้างประเทศข้างบ้านซึ่งมันอันนั้นเป็นกาสิโนจริงๆเขาไม่มี entertainment complex เลยซึ่งเราไม่ได้ทำอย่างนั้นถ้าเราทำอย่างนั้นประเทศมันก็ พังพอดี
เขาอิจฉาริษยาท่านเรื่องอะไรถ้าแบบ
นะ ป่าเปล่าในเรื่องของ เอ่อการ มองเรื่องของว่าทำอะไรเส้นนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้คนนั้นจะได้คนนี้ไม่ได้อะไรคือไม่มองอย่างนั้น
มันเป็นเรื่องทุนทางการเมืองไหมครับแบบนี้เพราะเขามองโยงเลือกตั้งปี
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ เราอย่าไปหวั่นไหว ถ้าเราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ทำไป นะครับแต่ว่าวันนี้รัฐบาลจะต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าทั้งหมดคืออะไรเอาไม่ต้องอะไรนะบางพรรคเนี่ยเคยเห็นด้วยเมื่อก่อน เชียร์เต็มที่มีนโยบายพรรคด้วยแต่วันนี้ไม่เห็นด้วยละ คือมันคือมัน คือจุดยืนไม่มีมีอย่างเดียวว่าเป็นฝ่ายค้านต้องค้าน เป็นฝ่ายรัฐบาลต้องเชียร์มันอย่างนี้มันไม่ได้ นะครับ
จะสื่อสารกับทางฝั่งฝ่ายค้านได้ไหมครับแบบนี้
ก็เราคงต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะ นี่คือประชาธิปไตยอ่ะ ใครอยากจะค้านก็ค้านใครอยากจะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันต้องมีเหตุด้วยผลนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห รัฐบาลไทยรักไทยแข็งแรงจะตาย ถูกค้านเรื่องซื้อลิเวอร์พูล ถ้าจำได้ไหม เนี่ยซึ่งลิเวอร์พูลวันนั้นถูกจะตาย วันนี้ต้องหลายตังค์ก็ซื้อไม่ได้ ก็บางทีก็ค้านไม่มีเหตุผล
ท่านถามมีสองพรรคที่เป็นตัวแปรหลักคือภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาตินี้ต้องคุยกับเขาไหมครับ
ไม่มีอะไรก็คุยกันแล้วนะฮะไม่มีอะไรก็บางคน บางคนเขาก็ เห็นด้วยครึ่งไม่เห็นด้วยครึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ไม่เป็นไรเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงเวลาถ้าต้องต้องเสนอกฎหมายก็ต้องเสนอกฎหมาย นะครับแล้วก็โหวตก็ ก็โหวตก็รัฐบาลโหวตก็ผ่าน แต่เพียงแต่ว่า รัฐบาลไม่ต้องการเห็น ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆระหว่างในพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นเอง
การไปวิเคราะห์เหมือนแบบพรรคร่วมกับพรรคเพื่อไทยจะต้องยื่นหมูยื่นแมวกันบางประเด็นเพื่อให้มันผ่านใช่ไหม
เออไม่มีฮะไม่มีหมูมีแมว <laughs> ไม่มีหมูมีแมว
คุณทักษิณคะการที่วาระนี้ไม่ไม่ทันสมัยประชุมนี้เนี่ยจะไปเข้าสมัยประชุมหน้า แล้วก็ถ้าเทียบกับอายุรัฐบาลที่จะต้องอยู่อีกหนึ่งปีหกเดือนอะไรระยะเวลานี้มันจะทันไหมคะเอ็นเตอร์เทนเมนต์จะเกิดทันรัฐบาลนี้ไหมคะ
ก็ ก็เราก็วางไว้นะครับแล้วรัฐบาลหน้ามาทำต่อได้ แต่ถ้าทันรัฐบาลนี้ก็ทัน นะครับไปอยู่ที่ขั้นตอนกระบวนการก็เราก็ก็คงต้องคาดหวังว่ากระบวนการอาจจะต้องไปช้าที่สวบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา
ถ้ารัฐบาลหน้าไม่ใช่เพื่อไทยโอกาสที่จะ ไปเป็นศูนย์มันมีไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ว่ารัฐบาลหน้าก็คงเพื่อไทย
ไปช้าที่สวนี่ต้องต้องต้องทำยังไงคะท่านคะถ้าช้าที่สวเนี่ยเหมือนสวเขาเห็นช้า
มั่นใจ ก็สวก็มีเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะ
แต่สวเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยแล้วเขาจะไปยื่นกับปปชด้วย
ก็
ตรงนี้เราจะมีโอกาสทำความเข้าใจกับสวไหมคะ
ไม่ไม่ ก็วันนี้มันปัญหามันเกิดขึ้นระหว่างสวกับกระทรวงยุติธรรม ก็เลยมันเป็นปฏิกิริยาเป็นเรื่องธรรมดานะ
พอต่อรอง
action เท่ากับ reaction
แต่ท่านคิดว่า
เรื่อง
มองว่าตรงนี้คุยได้ใช่ไหมคะ
มันไม่ได้ต่อรองกันอะไรใช่ไหมคะมองเป็นเกมต่อรองทางการเมือง
อะไรนะ ก็ พวกนักการเมืองมันก็อยู่กับการเมืองเท่านั้นอ่ะ ยังไงมันก็หนีการเมืองไม่พ้น
แต่พรรคเพื่อไทยเอาลงไหมคะ
มองว่ารับมือได้ใช่ไหมคะ
นะ
เอาอยู่ไหมคะเพื่อไทยเอาอยู่ไหมคะถ้าเกิดเอาประเด็นนี้มาต่อรอง
ก็ เราเราอยู่บนพื้นฐานของความตั้งใจดีให้บ้านเมืองไปแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับไปได้ก็คือไปไปไม่ได้ก็คือไม่ไปนะครับไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าประเมินตอนนี้มองว่ามันจะไปได้ไหมคะถ้าประเมินจากสถานการณ์ณวันนี้
คือ ถ้าจะให้ไปได้มันก็ไปได้แต่เพียงแต่ว่า เราอยากให้ มัน มันเป็นความ พอใจสมัครใจของทุกฝ่ายไม่อยากฝืนความรู้สึกมากนัก แต่แน่นอนครับ ระบบทุกระบบอะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคนไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่ว่าเราตั้งใจทำทั้งหมดเพื่อให้บ้านเมืองดี เราไม่อยากเห็น บ่อน เล็กบ่อนน้อยเต็มไปหมดเราอยากให้มีระบบแต่ว่าแน่นอนเรามีระบบการคืออย่างนี้ฮะ ไอ้ระบบเนี่ยมันมีระบบการตรวจสอบคนจะเข้าไปเล่น คือเขามีระบบเลยว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า เค วาย ซี หรือ Know Your Customer คือว่าถ้าคนจะเข้าไปเล่นเนี่ยต้องรู้ว่าคุณเป็นใครเอาเงินมาจากไหนคุณมีรายได้หรือเปล่าถึงไปเล่นอย่างนั้น ถ้าคุณไม่มีคุณเป็นลักษณะของคุณไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เขาไม่ให้คุณเล่น อย่างผมเข้าไปเขาไม่ให้เล่นบอกว่าเป็นนักการเมือง เขาไม่ให้เล่นนักการเมืองนะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นระบบเขามีตรวจสอบอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครเดินเข้าไปแล้วจะเล่นได้ แต่ถ้าสมมติว่าคนมีตังค์เข้าไปเล่นแต่เล่นเป็นประจำจนเขาจับได้ว่าไอ้นี่ติดการพนันแล้ว เขาก็จะเชิญให้ไปบำบัดจากจิตแพทย์
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าแม้รัฐบาลยังไม่เสนอร่างกฎหมาย Entertainment Complex เข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา แต่ไม่ได้หมายความว่าโครงการจะถูกยกเลิก เพียงแค่ต้องจัดลำดับความสำคัญใหม่ โดยเฉพาะประเด็นเร่งด่วนด้านเศรษฐกิจ เช่น การปรับขึ้นภาษีของสหรัฐที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกและเศรษฐกิจไทยโดยคุณทักษิณยืนยันค่ะว่าคนหนุนกาสิโนเยอะ แต่ไม่ออกมาพูด เพราะมีแต่พวกขี้อิจฉาที่คัดค้าน และคนเข้าเล่นก็ต้องมีคุณสมบัติเพียงพอค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณทักษิณยังมีการกล่าวเหน็บแนมบางพรรคการเมืองค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เคยสนับสนุนแนวคิดนี้เมื่อครั้งเป็นรัฐบาล แต่กลับเปลี่ยนจุดยืนเมื่อเป็นฝ่ายค้าน โดยชี้ว่าการเมืองควรมีหลักเหตุผล ไม่ใช่ค้านเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม บางพรรคเคยเชียร์เต็มที่ตอนนี้ค้านทุกเรื่อง จุดยืนไม่มี มีอย่างเดียวว่าเป็นฝ่ายค้านต้องค้าน เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเชียร์แบบนี้มันไม่ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักข่าวก็มีการถามคุณทักษิณค่ะ ว่าแนวโน้มที่ร่างกฎหมายจะถูกสอยตกในชั้นวุฒิสภา มันจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งคุณทักษิณก็ตอบคำถามนะคะ ว่าปัญหาใหญ่ก็เกิดจากความขัดแย้งระหว่างสวกับกระทรวงยุติธรรม ซึ่งส่งผลให้สวแสดงท่าทีต่อต้าน ก็ถือว่าเป็นธรรมดาทางการเมือง มันคือ reaction จากความขัดแย้งที่มีอยู่แล้วค่ะ
เมื่อถูกถามนะครับว่าถ้าเกิดไม่สามารถผลักดันร่างกฎหมายกาสิโนให้เสร็จในรัฐบาลชุดนี้จะเป็นอย่างไรคุณทักษิณยืนยันเลยนะครับว่ารัฐบาลหน้าก็ยังคงเป็นเพื่อไทย ซึ่งสามารถสานต่อโครงการ Entertainment Complex ได้นะครับ คุณทักษิณย้ำนะครับว่าถ้าหากไม่ทันก็ให้รัฐบาลหน้าทำต่อ ซึ่งรัฐบาลหน้าก็พรรคเพื่อไทยอยู่ดี อันนี้ก็คุณทักษิณส่งสัญญาณชัดเจน ไปถึงพวกขี้อิจฉาสรุปว่า เขาก็ไม่บอกนะว่าว่าคือใครใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองถาม เอฟ ซี รายการ Dailynews ดูแล้วกันนะสตางค์
ค่ะ คุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมาในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าสรุปแล้วคนขี้อิจฉาที่คุณทักษิณพูดถึงเนี่ยเป็นใครกันแน่ค่ะ